สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพลอย สตอรี่นะคะ มะนาวค่ะเพื่อนๆมะนาวร่วงนะคะ มะนาวร่วงเยอะแยะเลยค่ะเพื่อนๆลูกน้อยๆนะคะ ลูกน้อยๆนะคะยังไม่แก่เลยนะคะร่วงเยอะแยะเลยค่ะ มะนาว หลังบ้านนะคะ เป็นอะไรเนาะ ร่วงก่อนเลยร่วงก่อนแก่นะคะเพื่อนๆ ตอนนี้มะนาวก็ไม่มีไม่มีกินค่ะ เพื่อนๆ มะนาวไม่มีกินแล้วนะคะหมดรุ่นแล้วนะคะเพราะว่าร่วงเยอะจังเลยนะคะเนี่ย ลูกเล็กๆนะคะยังไม่แก่กินไม่ได้นะคะ เพราะว่าเราดื่มน้ำมะนาวทุกวันค่ะเพื่อนๆหามะนาวกินยากเลยนะคะตอนแรกก็ มีเยอะกินไม่ทันนะคะ ทีนี้พอไม่มีก็ไม่มีเลยค่ะเพื่อนๆแย่แล้วนะคะไม่มีน้ำมะนาว แล้วนะคะเพื่อนๆไม่มีน้ำมะนาวไม่มีมะนาวจะให้กินแล้วเนาะ เพราะเราดื่มน้ำมะนาวทุกวันนะคะ ช่วงมีเยอะก็กินไม่ทันค่ะเพื่อนๆ นะคะลูกเล็กๆค่ะเนี่ยลูกเล็กๆนะคะ ร่วงเต็มเลยค่ะไม่รู้เป็นเพราะอะไรถึงร่วงนะคะ ขาดน้ำหรือเปล่านะ ลูกเล็กๆนะคะร่วงเต็มเลยนะคะเสียดายมากๆนะคะ อันนี้ลูก เหลืองนะคะอันนี้พอได้อยู่นะคะแต่อย่างนี้นะคะลูกอย่างนี้นะคะลูกเล็กๆอย่างนี้นะคะเนี่ยไม่มีน้ำเลยนะคะเนี่ยเสียดายนะคะ น่าจะขาดน้ำหรือเปล่านะไม่ทราบนะคะเนี่ย แล้วก็ชักจะ หากินยากแล้วนะถ้าซื้อเขาก็แพงนะคะช่วงช่วงหน้าหนาวนะคะใกล้สงกรานต์นะคะมะนาวก็จะแพงค่ะ นะคะร่วงหมดเลยนะคะเพื่อนๆ มีสองต้นค่ะว่ากินไม่ทันเนาะตอนนั้นลงคลิปว่ากินไม่ทันนะคะ ตอนนี้ก็ไม่มีมะนาวกินนะคะปรากฏว่าไม่มีมะนาว กินนะคะ ไม่มีน้ำนะคะเนี่ยไม่มีน้ำนะคะเนี่ย เก็บไปก็ไม่มีน้ำนะคะ ลูกเล็กลูกเล็กเกินนะไม่มีน้ำนะคะ ทำยังไงดี ลูกเล็กก็จ่อมานะคะลูกเล็กๆเนี่ยค่ะ เวลามีเยอะก็กินไม่ทันเนาะ เวลาไม่มีก็ไม่มีเลยนะคะไม่มีความพอดีเลยค่ะเพื่อนๆบนต้นก็ไม่มีแล้วนะคะมีแต่ลูกเล็กๆนะคะ อันนี้ก็ก็จะร่วงอีกละลูกเล็กๆก็จะร่วงไม่รู้ว่าต้องฉีดยา แคลเซียมโบรอนหรือเปล่านะคะ มีอยู่สองต้นนะคะหลังบ้านนะอีกต้นนึงก็เหมือนกันค่ะ ไก่มาจิกอะไรพริกเหรอกินพริกเหรอไม่เผ็ดเหรอน้องไก่ พืชผักสวนครัวก็มีพริกหลังบ้านนะคะ เผ็ดเผ็ดนะคะพริกเผ็ดเผ็ดเนาะ พริกเผ็ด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 นะคะ ทำยังไงดีเอ่ยไม่มี มะนาวใช้แล้ว ใกล้สงกรานต์แล้วก็แพงทุกปีนะคะ มะนาวเนาะ ที่ในกรุงเทพก็ลูกละเท่าไหร่นะลูกบอกว่าลูกละแปดบาทนะคะมะนาวเนาะ ลูกใหญ่ลูกใหญ่ก็ลูกละแปดบาทนะคะมะนาวสำหรับมะนาวนะคะ เวลาลูกมาก็มาเอาไป ทุกครั้งเนาะ แต่ครั้งนี้ก็คงจะไม่มีแล้วนะคะโตจะไม่ทันนะคะ ทำยังไงดีอดแล้วอดมะนาวกินแล้วนะคะซื้อเขาก็แพงนะ ช่วงหน้าร้อนมะนาวแพงเนาะ หน้าแรงนะคะหน้าหนาวก็จะเป็นหน้าแรงเนาะ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่มาชมคลิปให้นะคะไม่ว่าลงคลิปอะไรเพื่อนๆก็ มาชมให้นะคะขอขอบคุณมากๆนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ